ฮัลโหลสวัสดีครับผมอยู่กับเต้ยรังสิมันนะครับผม สวัสดีพี่น้องป้องไปสุภูสุขันเด้อนะครับผม สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้อยู่กับเต้ยรังสิมัน <laughs> ไม่ต้องสืบอยู่ไสพี่น้องครับผมตามสัญญานะครับผมวันนี้ มาหาน้องนาริตะแล้วนะครับผม มาเสียของขวัญมาให้เด้อพี่น้อง วันนี้บรรยากาศเงียบเหงานะครับผมวันนี้ไม่ได้มาให้น้องนาริตะอย่างเดียวนะครับผมพี่น้อง ล่าสุดนะครับผม คุณเห็นอะไรไหมครับ ของพี่พึ่งน้อยนะครับ ลืมของไว้อยู่อัน บ้านเจ้าภาพหมู่บ้านนะครับผมอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับงานที่ไปแสดงว่าอันว่างวันที่เจ็ด เพิ่นลืมไว้ <laughs> ก็เลยได้ขี่รถไปเอาให้เพิ่นนะครับผมโอ้ตายวะ แล้วว่าอันเกือบเล่าอันราคาเป็น สองสามพันผลเด้บ่นะห่วยสองสามพันสร้างเจ้าเจ้าลืม <laughs> ก็เลยว่าอย่างนี้ต้องเสียค่าน้ำชาแล้วนะครับผมพึ่งน้อยแสงทองนะครับ <laughs> โอเคพี่น้องครับผมเดี๋ยววันนี้จะขึ้นไปหาน้องนาริตะนะครับผมแต่ว่า บ่ฮู้ว่าสิทายได้บ่สิถือของของไปจังซี่เนาะ ถือของไปแล้วก็สิไป ให้เราเลยจังซี่นะให้เราเปิดให้เบิ่งเนาะพี่น้องว่ามันเป็นอีหยัง <laughs> แต่วันนี้บรรยากาศเงียบเหงานะครับผมที่บ้านพัก บรรยากาศเงียบเหงาพี่น้อง บ่มีคนอยู่ ต่างคนกับต่างกลับบ้านพี่น้องต่างคนต่างมีหน้าที่นะครับผมช่วงนี้แห่งแต่เป็นอันช่วงเกี่ยวข้าวดำหน้านะครับผมเกี่ยวข้าวดำหน้าว่าซั่นช่วงเกี่ยวข้าวว่า ช่วงเกี่ยวข้าวแล้วนะครับผม <laughs> ตอนแรกว่าสิให้อันพี่พึ่งแล้วถ่ายคลิปให้ จนได้ถือเอง บ่มีมือบ่มีบ่มีมือกล้องส่วนตัว ได้ถือเอาเองพี่น้อง ต้องทำใจในจักหน่อยนะครับผม เดี๋ยวตอนนี้หาของก่อนนะครับ อยู่ไสเนาะ อยู่ในรถนี่แหละ โอเค อันนี้นะครับผม บินมาจากบัวขาวเลยเดี๋ยวนี้ มาเสียของมาให้น้องนะครับ โอ้อยากอายดิ <laughs> อยากอายให้ ข้างในเป็นอะไรไม่มีอะไรเลยครับผมเป็นลูกอมสองก้อนนะครับ อยากอายก็จะ เดี๋ยวผมเอาแมสไว้ก่อน ขออภัยในความสั่นนะครับ ไม่เคยให้ของขวัญอย่างเดียว ขออภัยในความสั่นด้วยนะครับไม่เคยให้ของขวัญเล็กหน่อยจังเถอะ ไปบัดนี้เฮ้าบัดนี้ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปนะครับ อืมถ่ายเองพร้อม ถ่ายเองนักเลงพอ หยอกหยอกหยอกว่าเรียนเด้อพี่น้องนะครับผม มีคนอยู่ ไหมเอ่ย เขาบ่ได้อีกทางนี้ น้องน่าจะนอนนะครับ ไม่อายเด้ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ยายสวัสดีครับ โอ้พอดีเลยบัดนี้
ออกมาพอดีกำลังสิอาบน้ำเอามาทายซะก่อนแมน
กำลังจะอาบน้ำบ่ อันนี้ของขวัญครับผม
ครับผ
โอ้
มนาเต้ยเอาของขวัญมาให้ค่ะ
เปิดให้เบิ่งแนวแล้วว่าอันพี่น้องเราอยากเห็นว่าเป็นอีหยังว่าซั่น
สวัสดีค่ะ
ครับผมมาแล้วเด้อพี่น้องมาแล้ว
อะไรอ่ะ ของขวัญจากนาเต้ย
โอ้ตายบ่เคยเห็นไอ้จังซี่จังเทื่อ <laughs> อยากอายเด้
หอมจังเลย หอมจังเลย เอาไว้อันเต้ยเอาของขวัญมาหมั่นนั่น
หืม
น้องนาริตาไว้แล้ว
โอ้ยมันก่อนเนาะมันก่อนหมู่เลยนี่ มันก่อนเลยแหละ
อะไรวะ เดี๋ยว
ฮะลูกอมครับผมมันเป็นลูกอมพี่น้องนะครับบ่ต้องสืบโลด
อะไรเนี่ยนี่นะคะ
ฮะ นี่แหละพี่น้อง
อะไรเอ่ย เดี๋ยวต้องแกะดู
แกะเบิ่งโลด โอ้ข่อยคือสั่นแท้
เอาที่ศีรษะ ว้าว
นั่นคืออะไรครับผม
ทองใช่ไหม
ลูกอมยังวะ
อันนี้เป็นทอง
โอ้ย
แม่นบอก
ครับผมแม่
เท่าไหร่นี่นะ
มันมี
หนึ่ง
หนึ่งกรัมครับมันเป็นอันกระดาษมันเขียนไว้อยู่
ของของของ size mini ของเด็กน้อยนะคะอุ๊ยน่ารักมากเป็นทองเป็นทองแท่ง
เห็นบ่ ทองแท่งหน่อย
เล็กๆนะคะ ทองแท่ง
นี่เบื้องโลด
เล็กๆของน้อง เออ เดี๋ยวน้องตูมาน้องกสีมาเบิ่งคลิปว่า
<laughs>
เนี่ยของน้าเต้ยนะคะ
ครับผม
ขอบคุณนะคะเอาขอบคุณน้าเต้ยหน่อยลูก
โอ้อยากอายแต่เนาะ
อ่ะขอบคุณค่ะลูกขอบคุณค่ะ
ไปสร้างบักดนหนึ่งได้นั่น ไปสร้างมากแต่ เกือบสิพออาทิตย์พุ่น
โอเค
จังสิได้
อืม
แต่ว่าในอันกระดาษมันเขียนไว้อยู่มันมันเป็นอัน
อ๋อมันเป็นใบ
หนึ่งกรัมแม่นเป็นเป็นใบ น่าจะขายได้นะครับรู้มันเป็นทองปลอมบ่ฮู้คือกันเด้อพี่น้องนะครับ
เอาพี่วางใส่
ทองแท้นะ
เออมันอันนี้มันมันมีใบอัน
ใบรับรองนะครับผม ประมาณนี้
คล้ายๆแบบคล้ายๆแบบใบเซอร์ใบอะไรอย่างนี้เป็นใบ
แม่นครับ
เออ
โอ้ยอยากอายเด้
ไอ้ยังเต้ย
ฮะ โอ้ยแต่ผู้สาวยังบ่ปานนี้เนาะ
อืมแต่ผู้สาวยังว่าสื่อให้ปานนี้ว่าตี
บ่บ่เคยเซอร์ไพรส์จักเทื่อ
โอ้น้องนาริตาโชคดีมากเลย น้องนาริตาโชคดีมากเลยก่อน
นี่กำลังจะอาบน้ำนะครับ
ก่อนน่ะเต้ยมาน้องขี่แต่ปูด
บ่ โอ
เกิดเป็นโชคจิ้มให้เบิ่งตัวนี้ก็นั่งมาสิถอดผ้าอะไรได้นี่นะ
้ <laughs>
เดี๋ยวหนูก็จะอาบน้ำนะลูกเนาะ
ครับผม ประมาณนี้นะครับผม
กล่องก็น่ารักนะคะกล่องก็น่ารัก
มาช้าแต่มานะ
ทำอย่างดีเลยนะคะนี่
<laughs>
เต้ย
ครับผม
มีแฟนที่ไหนครับใกล้ไหม
อืม
เนาะยายถามแล้วน่ะหันไปหายายกันน่ะ
ฮะ อิหยังนะยาย จะว่าหยังนะมั้ง
เมื่อใดเต้ยสิแต่งงาน
โอ
มือได้เตยสิ
้
ขาห่างงานบ่หอดใจก็สิไป
แต่งงาน
โอ้ผมบ่ฟ้าวยายผมบ่ฟ้าว
หืม
ผมบ่ฟ้าวผมบ่ทันมีเงินอยู่ <laughs>
ยายถามว่ามีแฟนอยู่ไสว่าซั่น
ก็โอ้
โสดบ่หรือไหน
โสดบ่โสดอยู่ที่คนถามเด้อตอนนี้
ปาดอู้ยายบ่ได้ล่ะยายอยู่ข้อยาย
บอกบ่ถูก
อู้
ท้อง
โซ่โซ่บ่หันเบิ่งเฮาก็เบิ่ง
ฮะ <laughs> โอ้ยท้องปลอมยายท้องปลอม ท้องข้างครับ
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล
เลยมาดน
ไปเกี่ยวกัน
คือผู้ใดเตย
เกี่ยวเขาวเกี่ยวน้ำอยู่บ่
คือผู้ใด
คือผู้ใหญ่บ้านกับผู้ใหญ่การ
คือพยาบาลกับพยาการว่าซั่น
ร่วมกัน บ่ต้องถามว่าไงก่อนนี่แต่ว่าตา
คือพยาบาลยโสกับพยาบาลฟินแลนด์ พยาบาลหินเหล็กไฟกับพยาบาลฟินแลนด์
<laughs> ครับผมตาแต่ว่าตาคือเป็นแนวอยู่ จักหน่อย
พยาบาลตานี่
พ่อมันพ่อมันตาตอนไหนหน่อยพ่อมันเสียตา
แม่
อืม
อัน เกี่ยวเขาใส่เกี่ยวน้ำพอเกี่ยวน้ำแม่ตี
เกี่ยวทั้งแม่ล่ะครับเอ้ย ทั้งพ่อมั้งครับเพราะรถเกี่ยวเรามีอยู่แต่ว่าทั้งแม่นั่นใช้รถเอา
อืม
จ้างเอา
อืม
แต่ว่าอันผู้ตากก็สิผมนี่แหละ ที่ได้ไปตากเขาคือเก่า
บอก
บ่มันบ่มีคนเฮ็ดอยู่เรือน
เอาแม่ไปเลี้ยง
พ่อมันตาเขา
ฮะอะไรยาย
เอาแม่ไปเลี้ยงแม่
โอ้
ยายว่าเมียไปแลกเมไปเลี้ยงแม่
หาอยู่ หาอยู่ตอนนี้
หนึ่ง
<laughs>
ก่อนเสียว ไปอยู่นั่นมาก่อนอยู่ไปเบิ่งไปดูแลว่า
ไปเบิ่งก่อนเขาบ่
มันเฮ็ดกินเป็นบ่
บ่
อืม
ทอดไข่เท่านั้นแหล้วทอดไข่ยังใหม่จังซี้บ่
อย่าว่าทอดไข่ก็จะบ่เป็นเด้อ
ยายว่าอันคันสิเอาเมียให้เอาไปอั่นอยู่กินกันเบิ่งซะก่อนมันเฮ็ดกินเป็นบ่
<laughs> โอ้ โอ้
ทอดไข่ใหม่บ่ซั่น
ทอดไข่ไหมบ่มันสิได้กินแต่ต้มไข่จังซี้บ่
อืม เจ้าแม่
ทอดไหม
หนึ่งให้มันเฮ็ดอยากเฮ็ดกินเป็น
ครับผม
สองมันเจ้าเคารพพ่อแม่พี่น้อง
ครับผม
อ่าโอ้
พี่น้องมา
ยายทวดสั่งสอน
พี่น้องมาจะใส่
นี่แหละพี่น้อง
สวัสดีค่ะปู่ย่าหาข้าวหาน้ำให้กินเป็นถามเป็นจักเขา
<laughs>
อันจันมันบ่สลาด
ครับ
ยังไงลูก
อืมแนะนำให้ลูกหลานต้องไปเลือกซะก่อน
โอ้คือสั่นแต่ว่า
อันว่าสิบ่เอาง่ายก็เลือกซะก่อน
เอาล่ำล่ำให้ฟังกันนะ
อืม
เอาล่ำให้นาเตยฟังกันนะลูก
หาให้ ให้แบบว่าพ่อแม่ก็
อ่ะ
โอ้คือสิอยากลำ
ก็ดีกะว่าสิฮักลูกเขย
ครับผม
คือแม่ใหญ่นี่ บ่ได้ร่ำน้ำเปียกผู้ใดผู้ใดสิมาอยู่นำ
อืมได้ลำแล้วบัดนี้
อืมก็เป็นคนกว้างขวางเด้
ล่ำแล้วลูกล่ำแล้ว
อย่าเป็นคนตาอย่าเป็นคนหินหี
จ้าหมด
ครับ
อืมกว้างขวางจังเอาเบิ่งก่อน เลือกไป
เอากวางส่ำใดยาย
กว้างซ้ำนี่ล่ะซ้ำหมอลำแววแววก็มีไง้
โอ
กว้างแบบว่าบ่แม่นกว้างอัน หางมีดีได้เด้
โอเค
ครับ
กว้างเฮ็ดน้ำพี่น้ำน้องได้
โอเค
เนี่ยพี่น้องไปเฮ็ดหมอย่ออันนี้บ่มาสร้างเหมือนบ่เอาเด้อ
ครับผม
อืมแบบว่า
เดี๋ยวอันให้น้องไปอาบน้ำก่อนเด้อพี่น้องนะครับผมแล้วผมสิลงไปข้างล่างแล้วนะครับผม
ให้น้องไปอาบน้ำน้องจะโชว์จิ๋มแล้ว
<laughs> ครับ
น้องจะโชว์จิ๋มแล้วน้องจะไปสระผมก่อน
ครับผม
ห่อตัวก่อนลูก
แล้วอาบน้ำแล้วมัน
ครับผมโอเคนะครับผมพี่น้อง นี้ ให้ของขวัญละเด้อนะครับผม ก็คือตอนนี้ให้น้องเขาอาบน้ำก่อนนะครับ <laughs> เป็นจังไงพี่น้องโมเมนต์แบบหวานๆ สไตล์เต้ยรังสิมันนะครับผมอยากอายเด้ เป็นทองหนึ่งกรัมนะครับผมเป็นทองแท่งเล็กๆสั่งเฮ็ดขึ้นมาพี่น้องแบบว่า ใช้เวลาดนจังหน่อยก็เลยแบบว่า บ่ได้มาจักเทื่อนะครับผมแต่ว่า ผมเป็นคนบ่ค่อยกล้าแสดงออกปานใด แบบโมเมนต์แบบ จังไดล่ะ ก็เป็นจังไดพี่น้องแบบ โมเมนต์แบบ เป็นงานละเอียดละอ่อนนะครับแบบว่า เป็นของขวัญให้จังซี่นะ ก็คือว่าแล้วจังบ่มีผู้สาวแล้วเขา <laughs> ครับผมอันนี้คือมาทำเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ดีใจนำนะครับแล้วก็ได้เห็นหลานพร้อม เป็นตาสั่งขนาด <laughs> โอเคนะครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องเต้ยรังสิมันด้วยนะครับผม ผู้ใดอันนี้ก็ผู้ใดอันสวัสดีผู้ติดตามใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าด้วยนะครับผมตั้งแต่กาจังพ่อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องนะครับผมโชคดีไม่ใช่ครับผมอยู่ดีมีแห้งครับผมช่วงนี้ก็เป็นช่วงอัน อันที่นี่อย่างล่ะช่วงตากเข่าแล้วเนาะ ถ้าทั้งบ้านผู้ใดเกี่ยวเข่าก็ใส่ใส่มือเนาะแต่ว่าช่วงนี้แถวแถวบ้านผมก็ยังใส่รถคือเก่าพี่น้อง ใส่รถแล้วก็ไปตากเอาสินะก็สิได้ไปตากซอยแม่อยู่ดอกมึงเธอได้เฮ็ดคลิปน้ำเล่าน้ำนะครับผมก็ยังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ